สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลพระสมเด็จของหลวงปู่ขาวอนาลโยวัดถ้ำกองเพลที่คณะศิษย์สร้างถวายในปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับเนื้อหาในการจัดสร้างก็จะเป็นผงชานหมากแล้วก็เป็นเกศานะครับเป็นแบบพิมพ์เดียวกันกับของพระอาจารย์ฟั่นอาจารโลนะครับผมในชุดเบญจภาคีนะครับผมแต่ว่า พิมพ์นี้นะครับผมจะเอามาเฉพาะเป็นบางพิมพ์เท่านั้นนะครับของพระอาจารย์ฟั่นนำมาสร้างให้กับหลวงปู่ขาวอนาลโยนะครับก็คือพระพิมพ์สมเด็จนะครับผมซึ่งในชุดนี้ก็จะมีมากมายหลากหลายพิมพ์นะครับเดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ อย่างที่กราบเรียนไปแล้วในตอนต้นนะครับผมก็คือพระ พิมพ์ชุดนี้นะครับเป็นพิมพ์เดียวกันกับของพระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลนะครับผม นำเอาพิมพ์มาสร้างให้กับ หลวงปู่ขาวอนาลโยนะครับผมซึ่งคณะศิษย์เป็นคณะศิษย์ชุดเดียวกันนะครับแต่ว่าอาจจะแยกแยะได้อย่างไรนะครับว่าเป็นของพระอาจารย์ฟั่นหรือเป็นของหลวงปู่ขาวนะครับผมก็คือของพระอาจารย์ฟั่นนะครับที่สร้างให้กับพระอาจารย์ฟั่นจะประกอบไปด้วย ผงว่านร้อยแปดนะครับแล้วก็ผสมกับผงพุทธคุณส่วนของหลวงปู่ขาวอาจจะเป็นผงว่านร้อยแปดนะครับผมผสมกับชานหมากนะครับเพราะว่า เนื้อ อาจจะออกไปในสีออกน้ำตาลเข้มอมแดงนะครับถ้าเป็นของพระอาจารย์ฟั่นจะเป็นของอาจจะเป็นสีออกเขียวมอยขาวมอยนะครับผมก็คือจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะครับนี่ก็จะเป็นของหลวงปู่ขาวคือผสมชานหมากนะครับเนื้อจะออกสีเข้มๆหรือว่าบางองค์จะออกเป็นสี เป็นสีแดง ของเนื้อชานหมากไปเลยนะครับผมแต่ว่าลักษณะของแบบพิมพ์ทรงจะคล้ายๆกันนะครับผมก็เป็นสมเด็จพระพุทธในฐานสามชั้นนะครับองค์ที่นำไม้เพื่อนๆพี่ๆชมนี่อาจจะเห็นได้ว่าอาจจะมีรอยผุกร่อนจากแมลงนะครับผมที่มาเจาะกินเนื้อว่านแล้วก็เนื้อผงชานหมากนะครับผมแล้วก็ ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับใน ของหลวงปู่ขาวนะครับมักจะมีเส้นเกศา ของหลวงปู่ขาวนะครับผมฝังอยู่ในนี้ด้วยนะครับผมมีการผสมเกศาลงไปด้วยนะฮะจะเห็นได้ว่า อันนี้ก็จะพอมองเห็นบ้างนะครับผมว่ามีเส้นเกศาของหลวงปู่นะครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับผมเห็นไหมฮะ ด้านหลังจะมีเส้นเกศานะครับ ผสมอยู่ในนี้นะครับผมสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเส้นเกศาของหลวงปู่จะมีลักษณะยัง คงเป็นสีดำอยู่นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับจะแตกต่างกับของพิมพ์ของพระอาจารย์ฟั่นนะครับพิมพ์ของพระอาจารย์ฟั่นนี่จะเขียนว่าพระอาจารย์ฟั่นอาจารโลนะครับผมในลักษณะแนวตั้งนะครับหรือว่าบางองค์ก็จะมีเขียนเป็นชื่อวัดอุดมสมพรนะครับผมในแนวขวางส่วนที่มาสร้างให้กับหลวงปู่ขาวอนาลโยนี่บางทีจะมีเขียนพระอาจารย์ขาวหลวงปู่ขาวไม่งั้นก็เป็นหลังเรียบไปเลยนะครับแต่ว่า ข้อสังเกตอย่างองค์นี้หลังเรียบนะครับไม่ได้ระบุไว้ว่าเป็นของพระอาจารย์ฟั่น หรือหลวงปู่ขาวนะครับก็ เรามาสังเกตที่เนื้อครับเนื้อจะเป็นเนื้อว่านผสมกับชานหมากเพราะฉะนั้นสีจะมีความเข้มกว่าของพระอาจารย์ฟั่นนะครับผมแต่ว่าจัดสร้าง ในวาระเดียวกันนะครับผมคือปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับ สำหรับของหลวงปู่ขาวนอกเหนือจากพิมพ์พระสมเด็จในแบบเดียวกันกับหลวงปู่ฟั่นแล้วยังมีที่สร้างเป็น พระรอดนะครับผมแล้วก็เป็นพระนางพญา แล้วก็เป็น พิมพ์พระผงสุพรรณนะครับผมแต่ว่าด้านหลังนะครับอย่างที่กราบเรียนนะครับจะระบุไว้ชัดเจนว่าเป็นของหลวงปู่ขาวคือเขียนว่าหลวงปู่ขาวพระอาจารย์ขาว หรือว่าวัดถ้ำกองเพลไม่งั้นก็จะเป็นหลังเรียบไปเลยนะครับผมที่สำคัญคือมีการผสมเกศาของหลวงปู่ขาวลงไปด้วยนะครับ นี่ฮะ เห็นไหมฮะมีการผสมเส้นเกศาลงไปด้วยฝังอยู่ในเนื้อเลยนะครับรูที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นเนี่ยฮะเกิดจากการเจาะของแมลงนะครับผมที่ลงไปกินในเนื้อว่านแล้วก็ เนื้อชานหมากนะครับนี่ฮะ สำหรับองค์ที่นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆชมนี่เส้นเกศาเพื่อนๆพี่ๆจะเห็นได้ว่ามีอยู่หลายจุดเลยนะครับผมอันนี้จะนับแบบคร่าวๆนะครับสำหรับองค์นี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ อันนี้ไม่ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆพี่เพื่อนๆพี่ๆจะเห็นหรือเปล่านะครับผม แปดเก้าสิบนะครับจะมองไม่ ครับ นี่ฮะ เกศาเรียกได้ว่าผสมกันอยู่เยอะเลยนะครับผมแต่ว่าพิมพ์นี่ฮะถ้าดูเป็นครั้งครั้งไปอาจจะไม่แน่ใจนะครับผมถ้าเทียบเป็นพิมพ์ต่อพิมพ์นี่อาจจะเห็นได้อย่างชัดเลยนะครับผมว่ามีความคล้ายคลึงหรือเรียกได้ว่าเป็นแบบพิมพ์เดียวกันเลยนะครับก็นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ พิจารณาแล้วก็ ประกอบกับการศึกษาสะสมนะครับเพราะว่า วัตถุมงคลของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในบางส่วนนี้เป็นการสร้างถวายโดย ศรัทธานะครับไม่มีจำนวนที่แน่นอนนะครับผมหรือแม้กระทั่งมวลสารเองอาจจะมีความอ่อนเข้มที่แตกต่างกันนะครับแต่ว่าจุดชี้ชัดก็คือพิมพ์ของพระนั่นเองนะครับนี่จะอยู่ในชุดของ พิมพ์สมเด็จเบญจภาคีของหลวงปู่ฟั่นนะครับผมแต่ว่าคณะศิษย์เนื่องจากว่าเป็นชุดเดียวกันก็นำมาสร้างให้กับหลวงปู่ขาวด้วยนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆยุติไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ